สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่ขายฝันเศรษฐาแจงรายละเอียดขึ้นเงินเริ่มต้นที่ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่รับฟังปัญหาและแนวทางการพัฒนาจากภาคส่วนต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ว่ามาลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและโอกาสต่างๆในการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ให้เจริญก้าวหน้าประชาชนอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลมาจากประชาชนทั้ง สิบเอ็ด พรรคร่วมรัฐบาลที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องหลักในระยะสั้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากกรุงเทพและจังหวัดภูเก็ตแล้วเชียงใหม่ถือเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญสูงสุดจังหวัดหนึ่งการท่องเที่ยวเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญระยะสั้นในเรื่องอัตราค่าแรงเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องชัดเจนภายใน สี่ ปีสำหรับการบริหารจัดการค่าแรงขั้นต่ำและเงินเดือนปริญญาตรีจะต้องเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งหวังว่าเงินรายได้จำนวนนี้จะจูงใจบัณฑิตจบใหม่มาทำงานในพื้นที่ได้หากติดตามนโยบายของรัฐบาลจะพบว่ามีความหลากหลายไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอย่างเดียวแต่มีเรื่องรายได้ของเกษตรกรจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริมรายได้และมีแผนระยะกลางระยะยาวขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ